งอแงแล้วงอแงแล้วพบเด็กงอแงหนึ่งอัตราจ้า มาลูกมามามานั่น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 น้องนางน้องนางโอ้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 เอาละค่ะพี่ๆเอาละเด้อเอาละเด้อว่ามาอย่างน่ารักแล้วนะเนี่ยน้องนางไม่พันหน้าพันหลังพ่อสิลูกหนูเป็นคนเก่งแล้วนะหนูเป็นเด็กคนเก่งแล้ว โอ้ยดูค่ะพี่ๆดูค่ะดูค่ะ โอ้ยจังแมนเนาะดื้อมากเลยดื้อเหมือนใครเนี่ยนั่นมียกขาหลังด้วยเออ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 เอาละค่ะพี่ๆเอาละเด้อเอาละเด้อโอ้ยเนาะจังแมนเนาะก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC น้องมินนี่ทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ ท่านใดเพิ่งเข้ามาใหม่ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้กำลังพาพ่อจ๋ากับลูกสาวนะคะเขามา เดินเที่ยวค่ะพี่ๆมาเที่ยวกันยามเช้าๆนะคะ เดินออกกำลังกาย ตอนนี้ไม่มีแดดเลยค่ะพี่ๆขาบรรยากาศดีมากนะคะ บรรยากาศดีมาก ก็พ่วงกันมาแบบนี้เลยค่ะ <laughs> ทีแรกว่าจะ พาตาแป๋วมาเชือกเดียวก็กลัวพ่อแสนสุขเขาน้อยใจเนาะ เราก็รักทั้งสองเราก็พ่วงกันมาเลยนะคะ พี่ๆอาจจะเคยเห็นแต่รถพ่วงแม่ลูกนะคะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านมาชมรถพ่วงพ่อลูกกันนะคะ <laughs> ไปกันค่ะ ออกเดินเที่ยวเดินออกกำลังกายค่ะพี่ๆเสริมสร้างความคุ้นชินให้กับทั้งพ่อทั้งลูกนะคะ เอาดู <laughs> อยากถูก็อยากถูเนาะ <laughs> พ่อเดินไปขาที่ห้าก็ไหลออกมานะคะ <laughs> สวัสดีทุกท่านเลยครับ เดินเที่ยวออกกำลังกายค่ะวันนี้ พี่ๆกดติดตามรถพ่วงพ่อลูกไว้ได้เลยนะคะน้องนิกจะมาไลฟ์สดทุกวันค่ะถ้าไม่ไลฟ์ทางเฟซก็ไลฟ์ทางเพจนะคะ ตุยนุ้ยทำอะไรกันลูก <laughs> โอ้ยดูตุยนุ้ยค่ะ <laughs> ดูค่ะพี่ๆความน่ารักของเด็กๆนะคะ ไปกันเลย ทำไมน้องนิกไม่เห็น อะไรในเพจเลย <laughs> ดูค่ะ ตุยนุ้ยมากับพ่อแล้วดูเหมือนเรียบร้อยนะคะวันนี้ดูเหมือนนะคะดูเหมือน <laughs> ดูเหมือนจะเรียบร้อย แต่ก็ต้องรอดูกันไปยาวๆค่ะ อาจจะยังไม่เจอเพื่อนพี่น้องคนอื่นนะคะเลย ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะคะเพราะพอดีเรามาเดินเล่นเช้าๆเนาะ พ่อแสนสุขกับน้องมินนี่นะคะพ่อแสนสุขวัย25 ปีน้องมินนี่วัย4 ปีค่ะ ไปเลย โอ้วันนี้พาเด็กๆมาชมบรรยากาศสีเขียวนะคะ นี่ ไปกันพวกเรา ก็พาเด็กๆเดินทุกวันนะคะถ้าบางวันไม่ได้เดินเช้าก็เดินเย็นนะคะ <laughs> บางวันไม่ได้เดินเย็นก็เดินเช้าเนาะแต่ว่าพาเด็กๆออกกำลังกายทุกวันแน่นอนนะคะ โอเคดูค่ะ ตุกปุ๊กกันไปสองพ่อลูกน่ารักไหมคะพี่ๆเขาไปถูต้นไม้ค่ะ พาหนูน้อยมาหาธรรมชาติแต่ก็ให้ถูแรงไม่ได้เพราะว่ากลัวจะ โซ่จะรุมกันนะคะ ไปคนละมุมแล้ว พ่อแสนเขาก็อยากถูเนาะ ตาแป๋วเขาก็อยากถู ต่างคนก็ต่างอยากถูนะคะงานนี้ ดูบ้านท้ายกันไปก่อนค่ะพี่ๆบ้านท้ายสองตุ้ยนุ้ย <laughs> เอ้ยเนาะถูกใจมากเลยนี่ได้ออกมาถูออกมาเดินเล่นรับบรรยากาศดีๆแบบนี้นี่ก็ถูกใจกันมากเลยนะคะ โอ้ดูค่ะ เขาไม่เจ็บนะคะพี่ๆจะเหมือนเราแบบ เราเกาแขนเกาขาเลยค่ะแบบนั้นเลยนะคะ ดูค่ะ น่ารักไหมคะ อันนี้คือธรรมชาติของเขาเลยนะคะ น้องนางพาพ่อจ๋าม้วนแล้วม้วนโซ่แล้ว ดึงพ่อจ๋าแล้วดึงแล้ว <laughs> เอาละค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะแต่ละคน ดูค่ะ พ่อจ๋าเขาก็ถูทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะ นี่โอ้โห ถูๆเลยน้องนางไม่รู้อะไม่รู้เรื่อง <laughs> จะก่อกวนเขาอย่างเดียวนะคะ จะเดินซ้ายขวาหน้าหลังอย่างเดียวค่ะพ่อทำอะไรไม่รู้ <laughs> จะตุยนุ้ยเนาะตุยนุ้ย ไปกันเลยตุยนุ้ยหนูอย่าเพิ่งดึงพ่อสิลูก <laughs> ตุยนุ้ยเนี่ยเขาจะดึงพ่อไว้ตลอดนะคะไม่อยากไป หนูยังไม่อยากกลับจ้ะแม่จ๋าดูค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ ความน่ารักของ สองพ่อลูกนะคะ <coughs> ขออภัยพี่ๆด้วยนะคะทำไมมาไอเนี่ย <laughs> ไปกันเลย <laughs> เขาสงสัยข้าวโพดในย่ามนะคะ ก็แบบแอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลย สวัสดีค่ะทักทายกันได้นะคะ <laughs> น้องนิกลงคลิปในเพจด้วยแล้วก็ ไลฟ์สดใน Facebook ด้วยนะคะพี่ๆจะได้เห็นกันทุกช่องทางเนาะพี่ๆติดตามในเพจใน YouTube จะได้ไม่เหงากันจะได้เจอเด็กๆทั้งตอนทุกเวลาเลยนะคะใจเย็นๆใจเย็นๆ <laughs> รถพ่วงนี้ไม่มีเบรกนะคะพี่ๆเดินหน้าอย่างเดียวนะคะรถพ่วงเรา รถคนอื่นเขาก็มีเบรกซ้ายเบรกขวาเนาะ รถเรามีแต่เดินหน้าอย่างเดียวครับ ไปกันเลย ตุยนุ้ยทำไมรู้สึกว่าหนูจะชอบหญ้าตรงนี้จังเลยลูก เขาชอบนะคะพี่ๆถูกใจเขา <laughs> อ๋อเดี๋ยวให้เด็กๆกินหญ้าตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ อะไรที่ลูกชอบเราก็ไม่ขัดนะคะพี่ๆอะไรที่เป็นความสุขของลูกเราก็ จัดให้เลยนะคะ ดูครับ ไลฟ์ในเพจบ่อยๆนะคิดถึงได้เลยค่ะเดี๋ยวจะไลฟ์ทั้งในเพจไลฟ์ทั้งใน YouTube เลยนะคะ มาทักทายพี่ๆนะคะยามเช้าๆนะคะ พารถพ่วงพ่อลูกมาทักทายพี่ๆนะคะ ดูค่ะเขากินหญ้ากันอร่อยอร่อยมากเลยนะคะ เวลาเขามีความสุขเขาผ่อนคลายแบบนี้ก็ไม่อยากไปเข้าใกล้เขาเนาะพี่ๆค่ะให้เขา ได้เป็นธรรมชาติกินหญ้าอย่างธรรมชาติของเขาไปเลยนะคะ ดูค่ะ ถูกใจมาก <laughs> ตอนเช้านี้อากาศดีมากเลยค่ะไม่มีแดดเลยค่ะพี่ๆ เหมาะสำหรับการพา เด็กๆมาเดินออกกำลังกายเดินเล่นมากเลยนะคะ เด็กๆมาเดินเที่ยวเดินเล่น เจ้าตุ้ยนุ้ยพุงแน่นแต่เช้าเลยค่ะพี่ๆ กินอิ่มแต่เช้าเลยนะคะเจ้าตุ้ยนุ้ย โอ้ยอยากกอดลูกก็อยากกอดเนาะ หวงก็หวงแหละเนาะ <laughs> หวงลูกก็หวงนะคะ อยากกินก็อยากกิน ตอนเช้าๆนี้ยังไม่มี น้องช้างมากันเยอะค่ะพี่ๆแต่ถ้าช่วงสายวันนี้ก็จะมากันเยอะอยู่ค่ะ แต่ว่านี้น้องนิกมาก่อนเขาเลยนะคะ ก็เลย จะมีแค่สองพ่อลูก <laughs> จะมีแค่สองพ่อลูกนะคะ พามาดูข้างหน้าบ้างจ้า ตุ้ยนุ้ยก็จะดึงพ่อไว้ตลอดเวลานะคะ ดู หันไปทับพ่อจ๋าอีก โอ้ยหนอ เจ้าแรมโบ้กับเจ้าเรนโบว์ก็มาไล่วิ่งเล่นกับพี่ตาแป๋วกับพ่อแสนทุกวันนะคะ ยังไงฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้สองพ่อลูกด้วยนะคะ เรามีกันอยู่ สองคนก็ <laughs> เรามีกันอยู่สองเชือกก็ฝากให้กำลังใจ ทั้งพ่อจ๋าทั้งหนูตาแป๋วด้วยนะคะดูค่ะ ปุ๊กปุ๊กมากเลย <laughs> เวลาพ่วงมากับพ่อเนี่ยต้อง safety ความปลอดภัยมากพอสมควรนะคะพี่ๆเพราะว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ น้องหนูเวลาเขาอยู่กับพ่อแล้วเขาจะ มีความกล้าอยากจะชนกับทุกคนเลยค่ะ <laughs> แต่วันนี้เขาน่ารักนะคะวันนี้เขาน่ารัก เขาเป็นคนน่ารักแล้วนะคะ เขาไม่ดื้อแล้วค่ะ ถ้าเป็นทุกวันเนี่ยโอ้โห ไม่รู้จะไปตามจับกันที่ไหนนะคะ <laughs> วันนี้น่ารักจริงๆเลยเจ้าคนดื้อ ใช่ค่ะทั้งเพจและทั้ง YouTube ต่อไปไลฟ์สดทุกวันนะคะ ไลฟ์ทักทายคุยกับพี่ๆทุกวันค่ะ วันนี้พาสองพ่อลูกมาเที่ยว <laughs> พ่อก็อยากไปข้างหน้าลูกก็อยากถอยมาข้างหลังดูเอาเถิดค่ะพี่ๆ ความโอลหวานเกิดขึ้นกันแล้วค่ะ <laughs> โอ้ยหนอ จะไปไหนกัน <laughs> พ่อก็อยากเที่ยวลูกก็อยากเที่ยวเนาะ ได้ออกมาเที่ยวเล่นแบบนี้ก็สุขกายสบายใจนะคะ เด็กๆอารมณ์ดีค่ะ ถ้าตื่นมาไม่เจอพ่อก็โมโหเก่งใช่ค่ะ ถ้าตื่นมาไม่เจอพ่อร้องไห้เลยนะคะ ร้องไห้เลยค่ะ <laughs> น้องนางพาพ่อจ๋าไปไหนลูก พ่อจ๋าพาน้องนางมาทางนี้ลูก มามามา น้องนางไปทางนั้นไม่ได้ลูก เดี๋ยวโดนรถชน นี่เก่งเก่งเก่ง เขาพากันมาทางนี้ค่ะ <laughs> โอ้ยนอน ไปไปไป อิ่มหรือยัง อิ่มหรือยัง อิ่มกันหรือยังจ้า กินต่อไม่รอใครแล้วจ้า วันนี้น้องนางน่ารักเป็นพิเศษค่ะพี่ๆ แปลกใจเหมือนกันนะคะ <laughs> ใช่น้องนางตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใช่เจ้าตุ้ยนุ้ยของแม่นิกจริงหรือเปล่านะ แม่นิกว่าไม่น่าใช่นะคะ <laughs> เดี๋ยวค่ะ น่ารักจริงๆเลย ตุยนุ้ยทั้งสอง พ่อแสนจะปีนแล้วค่ะ พ่อแสนจะปีนแล้ว <laughs> พ่อแสนจะปีนขึ้นแล้ว <laughs> ดูบั้นท้ายเด็กๆทั้งสองนะคะ ตุ๊กปุ๊กกันทั้งคู่เลยค่ะพี่ๆ น่ารักไหมคะ ขึ้นขี่พ่อแสนดีกว่า จะได้เดินกันแบบสะดวกสะดวก สบายสบาย ตามสไตล์รถพ่วงจ้า <laughs> พี่ๆแซวมาว่ารถลาก <laughs> ระบบลากนะคะ พี่ๆ ระบบอัตโนมัตินะคะ ระบบลาก <laughs>